อันนี้เราเรียกว่าอะไรนะ กังหันเพิ่มอ๊อกซิเจนในน้ำ
ใช่
ใช้หลักการยังไงเอ่ย มีอะไรบ้างอะกล่องควบคุมมอเตอร์
รับพลังงานจากแสงอาทิตย์ครับ
ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์
ผ่าน ครับผ่านแผงโซล่าร์เซลล์ครับ
เปิดเปิดดูได้ไหมว่ากล่องควบคุมมีอะไรบ้าง กล่องระบบควบคุม
ของ
อันนี้คือตัวอะไรเอ่ย
Charger ครับ
charger ใช่ไหม อ๋อ พอเต็มปุ๊บมันก็จะนั่นขึ้นมาใช่ป่ะ
ครับ
แล้วอันนั้นคือตัวอะไร อีกอันหนึ่งตัวมอเตอร์
นี่เป็น ครับนี่เป็นรีเลย์ครับควบคุมมอเตอร์
รีเลย์ตัดระบบ
อ๋อรีเลย์ตัดระบบ
ระบบระหว่างกังหันกับเครื่องปั๊มน้ำครับ
อ๋อ
กลางคืนเราจะใช้ปั๊มออกซิเจน
อ่าฮะ
กลางวันเราจะปั่นก็คือเราจะเป่าออกซิเจนแทน
อ๋อ
ก็มีทั้งวันทั้งคืนเครื่องออกซิเจน
แล้วถ้าเกิดว่าแดดไม่มี
แดดแดดไม่มีใช่ไหมฮะแดดไม่มีนี่
อ่า ถ้าเกิดแดดไม่มี อันนี้จะเก็บไว้ได้นานขนาดไหน
อ่าแดดนี่เราสามารถชาร์จเต็มได้อยู่ประมาณสี่ชั่วโมงครับ
สี่ชั่วโมง
แดดแบบจัดๆเลยแต่ถ้าแดดไม่จัดก็จะประมาณครึ่งวัน
อ่าอ่า อันนี้แสดงว่าถ้าเกิดว่ากลางวันเนี่ย ไอ้กลางคืนไม่มีแดด ไอ้ตัวนี้
คือเรามีแบตเราใช้แบต
อ๋อ ใช้แบต
แบตสิบสองโวลต์สี่สิบแปดแอมป์ของรถยนต์
แบต สิบสอง โวลต์ สี่สิบแปด
ใช่
แอมป์ของรถยนต์
ใช่ครับ
อย่างนี้กลางคืนมันก็ยังทำงานอยู่
ทำงานได้ทั้งคืนครับ
ทำงานได้ทั้งคืน ตอนเช้าก็ชาร์จใหม่ได้
ใช่ครับตอนเช้าก็ชาร์จใหม่ได้
อืม
มอเตอร์เราก็ใช้เป็นตัวเล็กเป็นมอเตอร์อ่าปั่นไอมอเตอร์ปัดน้ำฝน
อ๋อ
เป็นมอเตอร์เกียร์ครับสามสิบห้าแอมป์
อ่า เป็นมอเตอร์เกียร์
ใช่ครับไม่มีหมดแน่นอน
อ๋อ อ๋อ โอเคครับ